สวัสดีครับแฟนเพจชัยณรงค์ฟาร์มที่น่ารักทุกท่านครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชิมมะเขือเทศนะครับที่ปลูกเอาไว้ตรงระเบียงบ้านนะครับปลูกเล่นๆนะครับอันนี้เพื่อนๆนะครับมาเยี่ยมนะครับก็หาทางขึ้นมาข้างบนจนได้นะครับ
สากล
แล้วก็ไม่ให้ใครยุ่งด้วยนะครับก็ไปเก็บไปชิมกัน
ตัวจะส่งมาให้มันกามัน ส่งที่อยู่มาให้หมด
แบบนี้นะฮะ ดูซิว่า
สากลมันก็บ่ล้ำเนาะ
อร่อยขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็ปลูกง่ายๆตรงระเบียงบ้านนะครับปลูกใส่กระบะนะครับที่ชัยณรงค์ได้
โอเคก็ลงมา
ส่งให้ท่านดูในคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้เนี่ยมะเขือเทศเริ่มสุกแล้วนะครับเป็นพันธุ์ Yellow Sweet นั่นเองนะครับพอดีผมจะปลูกสองสายพันธุ์นะครับ Yellow Sweet แล้วก็ Red Sweet ซึ่งเป็นสีแดงนะครับ พอดีเมล็ดของสีแดงนะมาไม่ทันนะครับก็เลยปลูกเมล็ดสีเหลืองไปก่อนละกันนะครับนะพันธุ์นี้ก็ปลูกแบบนี้นะครับตรงระเบียงบ้านนะครับ ให้ก็ขึ้นแบบนี้เลย
ไปเพียกันใน
นะครับ ก็ดกสวยงามนะครับเพราะว่าชัยณรงค์ใช้ปุ๋ย CF2 นะครับในการที่ ใส่เข้าไปในส่วนผสมของ ทรายแล้วก็แกลบนะครับที่อยู่ในกระบะนะครับวันนี้ก็ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ พันธุ์นี้นะครับถ้าสุกเขาจะเป็นสีส้มนะครับมีรสชาติหวานหอมนั่นเองนะครับมีรสชาติหวานหอมปลูกก็ง่ายนะครับตรงระเบียงบ้านไม่ต้องได้แสงตลอดทั้งวันก็ได้นะครับอันนี้ได้แสงช่วงบ่ายครับช่วงบ่ายคล้อยๆหน่อยก็จะมีแสงมาทางนี้นะครับชัยหลงก็ปลูก ไปตรงนี้นะครับ ก็ การเจริญเติบโตก็อย่างที่เห็นนะครับ นะครับดกใช้ได้แล้วก็รสชาติดีนะครับ เป็นพันธุ์สีเหลือง Yellow Sweet นะครับใครที่อยากได้เมล็ดนะครับมีในเว็บไซต์ของชัยณรงค์ฟาร์มนะครับก็คือชัยณรงค์ช็อป ดอท คอม นะครับไปเลือกได้เลยนะครับซองละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับมีประมาณห้าสิบเมล็ดนะครับมีทั้งสีเหลือง Yellow Sweet แล้วก็ Red Sweet เป็นสีแดงนะครับส่วนใครที่อยากออเดอร์นะครับตอนนี้ ที่วัดหมื่นพุทธวิทยานะครับก็ มีออเดอร์อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น ลิงก์ให้นะครับ ไปสั่งซื้อได้เลยนะครับส่วนตรงนี้ชัยณรงค์เก็บไว้สำหรับเลี้ยงเพื่อนเลี้ยงแขกนะครับหรือไว้ทานเองเล่นๆนะครับที่บ้านนั่นเองนะครับ ก็ปลูกง่ายๆสไตล์ชัยณรงค์ฟาร์มนะครับ มันก็ขึ้นตรงระเบียงนี่แหละนะครับตรงระเบียงหน้าต่างนะครับทีแรกเป็นหน้าต่างนะครับก็ เอามาปลูกมะเขือเทศเล่นๆนะครับโดยใช้ปุ๋ย CF2 หรือ CF3 ถ้าอยากให้หวานก็ใช้ CF3 เข้ามารดนะครับก็คือผสมน้ำใส่บัวรดนะครับส่วนปุ๋ยกิฟเซตนี้ชัยณรงค์มีทั้ง CF2 และ CF3 นะครับใครอยากได้พิมพ์คำว่าสนใจปุ๋ยนะครับขอบคุณ